เสือดาวและเสือดำเป็นเสือมีขนาดใหญ่รองลงมาจากเสือโคร่งเสือดาวมีขนสีน้ำตาลอ่อนแกมเหลืองมีจุดดำทั้งตัวแต่บริเวณกลางตัวมีจุดดำเป็นกลุ่มๆที่เรียกกันว่ารอยขยุ้มตีนหมาหลังหูดำมีจุดสีขาวนวลที่หลังหูเหมือนเสือโคร่ง ส่วนเสือดำนั้นมีขนาดและรูปร่างเหมือนเสือดาวทุกประการ แต่มีสีดำตลอดตัว ถิ่นอาศัย พบในประเทศอัฟกานิสถานแองโกลาอาร์เมเนียอาเซอร์ไบจานบังคลาเทศอื่นๆที่ระดับความสูงไม่เกิน ห้าพันสองร้อย เมตรจากระดับน้ำทะเลบริเวณป่าทึบป่าโปร่งทะเลทรายและกึ่งทะเลทรายทางตอนใต้ของแอฟริกาป่าสนเขตอบอุ่นป่าใบกว้างในพื้นที่ที่เต็มไปด้วยหิมะ กินสัตว์ป่าทุกชนิดที่จับได้เช่นหมูกวางลิงนกยูงและแมลงสัตว์เลื้อยคลานนกและสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดเล็กไปจนถึงสัตว์กีบเท้าขนาดใหญ่ พฤติกรรม อยู่ในป่าได้ทุกชนิดทั้งป่าทึบป่าโปร่งเป็นสัตว์ที่ว่องไวปกติแล้วอยู่ตามลำพังตัวเดียวจะอยู่เป็นคู่ในระยะผสมพันธุ์เท่านั้นชอบกระโดดจากต้นไม้เพื่อจับเหยื่อบนพื้นดินและลากเหยื่อขึ้นต้นไม้เพื่อกันไม่ให้สัตว์อื่นมาแย่ง สถานภาพปัจจุบัน หนึ่ง เป็นสัตว์ป่าคุ้มครองตามพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สอง เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่อยู่ในสถานภาพใกล้สูญพันธุ์ หากคุณชอบกดไลค์กดติดตามให้พวกเราด้วยค่ะคลิปจะมาทุกวันเวลา แปดโมงเช้าขอบคุณค่ะ